สวัสดีครับตั้งแต่ที่โลกถือกำเนิดขึ้นซึ่งเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบหลังจากนั้นก็มีสิงสาราสัตว์ตามมาตามมาเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบมีมนุษย์เกิดขึ้นซึ่งถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ Advanced มาจากสัตว์เป็น Special Edition เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเป็น Minor Change จากสัตว์ก็ว่าได้นะครับมนุษย์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบมนุษย์พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ครองโลกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่สัตว์ถามว่ามนุษย์จะครองโลกได้นานแค่ไหนไม่มีใครทราบถามว่าลุงจะอยู่อีกนานไหมก็ไม่มีใครทราบนะครับ ตั้งแต่ที่มนุษย์รู้จักไฟแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตนับตั้งแต่นั้นมานะครับไฟเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นและแน่นอนครับไฟจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องมีเชื้อไฟหรือว่าเชื้อเพลิงนั่นเองต้นไม้กิ่งไม้ใบหญ้านั่นก็คือเชื้อเพลิงในยุคแรกๆนะครับต่อมามีการพบน้ำมันแล้วก็ก๊าซซึ่งมันก็ติดไฟเป็นเชื้อเพลิงได้น้ำมันแล้วก็ก๊าซเนี่ยก็กลายเป็นทรัพยากรสำคัญมีค่านะครับมีผลกับอารยธรรมของมนุษย์มีผลกับเศรษฐกิจมีผลกับการเมืองแล้วมันก็มีผลกับเงินของเราด้วยทุกประเทศพยายามสำรวจแล้วก็ค้นหาในพื้นที่ของตัวเองว่ามีน้ำมันแล้วก็ก๊าซไหมหนึ่งในนั้นก็คือประเทศพม่านะครับซึ่งในเขตพม่าเองบางแห่งก็ยังไม่ได้สำรวจปริมาณที่ค้นพบก็ยังไม่แน่ชัดว่ามีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยก็น่าจะมีเยอะพอสมควรแล้วก็ปริมาณน้ำมันแล้วก็ก๊าซที่พม่าพบในตอนนี้นะครับมันก็สร้างรายได้ให้กับพม่านี้มหาศาลและต่อให้มีเยอะแค่ไหนเนี่ยการที่จะนำขึ้นมาใช้ได้ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีความรู้จากต่างประเทศนะครับนั่นทำให้มหาอำนาจอย่างจีนกับรัสเซียเนี่ยเข้ามาในพม่า โดยเฉพาะจีนนะครับผู้หิวโหยพลังงานนี่รุกพม่าหนักเพราะว่าพม่านี่อยู่ใกล้จีนด้วยและจีนต้องการพลังงานจำนวนมหาศาลส่วนรัสเซียถึงแม้ว่าในรัสเซียเองจะมีน้ำมันแล้วก็ก๊าซเนี่ยอยู่จำนวนมากอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมาหานอกประเทศแต่ว่ารัสเซียก็ต้องมามีเหตุผลด้านการเมืองและก็การคานอำนาจมากกว่านะครับเพราะว่าน้ำมันแล้วก็ก๊าซเนี่ยกลายเป็นสินค้าการเมืองไปแล้วนะครับเหตุผลเดียวกับสหรัฐอเมริกาที่เข้าไปในตะวันออกกลางเป็นเหตุผลด้านการเมืองมากกว่าเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยผลิตน้ำมันได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปเอามาจากตะวันออกกลางและรายได้หลักของพม่ามาจากน้ำมันแล้วก็ก๊าซมีคำถามว่ามีมูลค่าเท่าไหร่นะครับที่ทหารพม่าเนี่ยทำได้อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันสำคัญกับพม่ามากโดยเฉพาะผู้มีอำนาจทางการทหารนะครับที่ต้องการควบคุมรายได้ส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งในหลายเหตุผลที่มีการรัฐประหารขึ้นมาในพม่าถามแบบซื่อๆนะครับก็คือถ้าพม่าเนี่ยมีรายได้แบ่งสรรปันส่วนไปพัฒนาประเทศคงจะทำให้พม่าเจริญขึ้นก็ดีไม่น้อยนะครับอันนี้ก็ตอบแบบซื่อๆเหมือนกันพม่าอยากเก็บไว้คนเดียวและต้องการรวมอำนาจไว้ในส่วนกลางเท่านั้นและที่สำคัญนะครับแหล่งน้ำมันและก็ก๊าซเนี่ยไม่ได้อยู่ในเขตพม่าอยู่ในรัฐของกลุ่มชาติพันธุ์พม่าจึงต้องการควบคุมทุกรัฐไม่ให้มาขึ้นเสียงได้ไม่อยากแบ่งผลประโยชน์ให้มากเท่านั้นเองนะครับ จากการรายงานนะครับปัจจุบันเนี่ยพม่ามีรายได้จากน้ำมันและก็ก๊าซต่อหนึ่งปีนะครับอยู่ที่ปีละ สองล้านสามแสนห้าพัน ล้านจัตถ้าพูดแบบนี้หลายคนงงๆเลยครับพูดอีกแบบก็คือ สองจุดสาม ล้านล้านจัตอันนี้ถ้าไม่มีล้านล้านติดกันบางคนนี่ไม่เข้าใจคิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับหรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอันนี้ความหมายเดียวกันนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับอันนี้ก็คือรายได้ต่อปีของพม่าจากน้ำมันและก็ก๊าซมันเยอะนะครับแต่ว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าตัวเลขนี้มันน้อยจังเลยเพราะว่าช่วงหลังมาคนไทยได้ยินตัวเลขที่มากกว่านี้เป็นประจำนะครับเช่นตัวเลขงบประมาณของไทยเนี่ย สามจุดสาม ล้านล้านบาทกู้มาทีนึงก็ หนึ่ง ล้านล้านบาทเจ็ดปีเนี่ยใช้ไปแล้ว ยี่สิบสาม ล้านล้านบาทตัวเลข สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาทของพม่านี่ดูน้อยไปเลยนะครับแต่ว่า สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาทของพม่ามาจากค่าน้ำมันและก็ก๊าซเนี่ยคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้พม่าเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรายได้อย่างอื่นรวมกันต่อปีของพม่าอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นหกร้อย ล้านบาทอันนี้ไม่น้อยเลยนะครับใกล้เคียงกับงบประมาณต่อปีบางกระทรวงของไทยแต่ว่าพม่าไม่ได้เอาไปใช้ทั้งหมดนะครับเอาไปฝากสหกรณ์ไว้ซะเป็นส่วนมาก คนที่เข้าไปลงทุนเรื่องน้ำมันแล้วก็ก๊าซในพม่าเนี่ยก็มีทั้งฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาไทยเกาหลีใต้อินเดียจีนมาเลเซียแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็มีบริษัทพม่าเนี่ยถือหุ้นอยู่ด้วยแล้วบริษัทของพม่าก็เป็นของทหารพม่านั่นแหละครับนั่นก็คือความจริงที่ว่าทำไมไม่สามารถกดดันรัฐบาลทหารพม่าได้มากนักกับเหตุการณ์ในปัจจุบันแม้ว่าจะมีข่าวว่าบริษัทของฝรั่งเศสเนี่ยระงับการจ่ายเงินรายได้ให้กับพม่านะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยไม่ได้ระงับด้วยอันนี้มันก็มีผลต่อทหารพม่าเล็กน้อยเท่านั้นแหละครับฝรั่งเศสกับสหรัฐอเมริกานะครับระงับการจ่ายเงินรายได้ให้กับพม่าซึ่งพม่าเนี่ยมีหุ้นอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็นความเสียหาย สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับอันนี้จากเงิน สี่หมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยเหมือนมีเงิน สี่หมื่น หายไป หนึ่งพัน พม่าไม่เดือดร้อนอะไรมากนักนะครับ การจะกดดันพม่าได้ต้องให้ทุกบริษัทเนี่ยหยุดจ่ายเงินให้กับพม่านะครับซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้และที่สำคัญเนี่ยเงินที่จ่ายไม่ได้เข้าธนาคารพม่านะครับเข้าธนาคารต่างประเทศซึ่งก็ไม่สามารถสั่งอายัดได้ทั้งหมดกฎหมายนี้ไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทหารพม่าโอนถ่ายได้ตามสบายมันเป็นเงินใต้ดินซับซ้อนมากตรวจสอบยากด้วยนะครับสรุปแล้วนะครับการคว่ำบาตรการอายัดเงินของพม่าต่างๆที่เราได้ยินมาเนี่ยได้แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่มีผลอะไรเลยกับพม่าพม่าก็ยังมีเงินไปซื้ออาวุธไปทำอะไรได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพม่าที่มีการวิเคราะห์จากสื่อของพม่าเองจริงๆแล้วมันดุเดือดกว่านี้นะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยสรุปออกมาการคว่ำบาตรการอายัดเงินแทบไม่ส่งผลอะไรเลยกับทหารพม่านะครับเป็นสิ่งที่หลายคนนี่กังวลว่าเหตุการณ์ในพม่าจะรุนแรงขึ้นนะครับ เรื่องราวก็เป็นแบบนั้นแล้วครับ การคาดหวังความช่วยเหลือจากภายนอกของประชาชน myanmar เนี่ยยากมากๆนะครับ แต่ว่าการลุกขึ้นมาสู้ก็น่ายกย่องจิตใจของประชาชน ถ้าเราดูจากรายได้ของประเทศ myanmar ทั้งหมดแล้วมันไม่น้อยนะครับ มันพอที่จะทำให้พัฒนาประเทศได้ดีขึ้น ที่มันทำไม่ได้คืออะไรนะครับ คือการไม่ได้มีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารงบประมาณ ประชาชนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประเทศเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ มีน้ำมันเท่าไหร่ มีก๊าซเท่าไหร่ มีแต่ทหารพม่าเท่านั้นที่รู้นะครับ และทหารพม่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอกใคร